คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของผมสมัยผมเป็นนักดนตรีไทยนะครับ ตอนนั้นน่าจะอายุได้สักประมาณยังไม่โตมากน่าจะเล่นดนตรีไทยได้สัก2 ปี9 ขวบ การเล่นดนตรีไทยเนี่ยก็จะมีทั้งเล่นที่วัด นะครับศาลาสวดพระอภิธรรมสวดสภ.ส่วนจะมีบางคนซึ่งเขานิยมบางคนบางที่นะ เขาไม่สะดวกไปวัด นะครับ และเขาก็อาจจะบ้านแบบสะดวกแบบนี้มีพื้นที่มีบริเวณ แล้วบางคนผมก็ไม่เข้าใจเขาอาจจะ ถ้าไปวัดบางครั้งต้องไปทำบุญต้องเสียค่านู่นค่านี่อะไรทำบุญให้วัดเขาก็ประหยัด แล้วก็ไม่ต้องออกไปเอาสะดวกพ่อแม่พี่น้องคนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็จะจัดที่บ้าน นะครับ ตอนนี้เรื่องราวที่ผมเจอก็คือ บ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ค่อนข้างกว้างนะ เป็นยกลอยเดินบันไดขึ้นไป ในผมก็พวกผมก็เวลารถมาเนี่ยก็จะจอดรอแล้วก็ให้คนขึ้นไปเมื่อไหร่ พอตอนนี้มองสภาพบ้าน มันก็เป็นบ้านเก่านะ เก่าขนาดไหนคือพอเดินขึ้นไปนี่มีเสียงออดแอดออดแอด แล้วเครื่องดนตรีก็หนักบางครั้งก็ลุ้นกันนะว่าบ้านมันจะถล่มไหม แล้วก็เดี๋ยวคนก็มานั่งกันหลายคนใช่ไหม ตรงจุดที่เป็นพื้นเนี่ย มันมีรู รูเนี่ยกว้างประมาณเนี่ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเอาตาก้มลงไปเนี่ยจะเห็นพื้นดินข้างล่าง แล้วรูไม่ใช่มีรูเดียวมีหลายรูนะครับ มีกระจายตามจุดต่างๆแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมาก ตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของผมทำบาปกรรมอะไรไปไม่รู้นะครับ คล้องผมตำแหน่งคล้องมอนวงเล็ก ไปตั้งปุ๊บพึบ มันตรงก้นผมตรงกะรูนี้ทันทีเลยครับผมตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะอย่างกับจัดมาเพื่อแกล้งกันโดยเฉพาะ คือแล้ว ไม่มีเก้าอี้ไปนั่งด้วยนั่งกับพื้นนะครับ แต่ บางครั้งวันแรกๆก็ไม่มีเสื่อ นะครับ อาจจะขอมีไหมเพิ่มเสื่อให้หน่อยเจ้าภาพเขาก็จะไปหามานะ ผมระแวงนะอย่างเงี้ย ผมกลัวแบบ กลัวอะไรจะมาล้วงอ่ะแล้วรูมันอาจจะไม่ใช่แค่นี้มันอาจจะบางครั้งก็ใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับบางครั้งก็ใหญ่นะบางครั้งก็เล็กประมาณนี้นะ แล้วแต่บ้านแต่ลักษณะอย่างเงี้ย ใน4 ปีที่เล่นดนตรีไทย เจอประมาณ2 หรือ 3 ครั้ง ตอนนี้ผมก็นึกในใจเอ๊ะ มันจะมีใครมาล้วงตะรุดไหม เวลาเรานั่งเล่นดนตรีไทย หรือมีใครจะเอา นิ้วมาจิ้มตะรุดไหม พอถึงเวลาประโคมดนตรีเริ่มค่ำตอนเย็นๆก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ผมก็ใส่กางเกงนักเรียนนะ ปรากฏพอเริ่มค่ำ เฮ้ย ช่วงพักเบรกช่วงอะไร เหมือนได้ยินเสียงข้างล่าง ได้ยินเสียงข้างล่าง ผมนึกในใจมันมี sixth sense นะมีสัมผัสที่6อ่ะ หวังว่าจะไม่ใช่ ผีนะ และก็หวังว่าจะไม่ใช่ไอ้พวกแบบ ติดยา หรือโรคจิตนะหรือเป็นโรคประสาทนะ กลัวผมกลัวอย่างเงี้ยละ ปรากฏ ช่วงที่ประโคมดังๆดังๆแบบเพลงดนตรีดังอ่ะเสียงดนตรีไทยวงปี่พาทย์มันดังมากนะครับก็หึม ของมอน วงเล็กเนี่ย จะเป็นไม้แข็งนะครับพอผมตีเนี่ย บางครั้งหลายๆครั้งนะครูจะบอกตีดังๆตีดังๆเพื่อจะให้คนได้ฟังไกลๆบางครั้งบางที่ไม่มีลำโพง ตีเสร็จหูชานะครับแก้วหูชากระเพื่อมกระเพื่อมหูชา ก็เคยคิดตอนเด็กๆเหมือนกันว่าเล่น4 ปีมีบางงานก็ตีแล้วเสร็จเนี่ยนั่งเนี่ยหูอื้อเลยนะเพื่อนเรียกอะไรไม่ได้ยินก็มีนะต้องรอระยะหนึ่งกว่าหูมันจะเปิด ผมก็เคยคิดว่าเอ้ยเล่นไปเรื่อยๆผมจะหูหนวกไหมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็เนี่ยมาคุยทุกคนเนี่ยผมได้ยินอยู่นะ อ่ะ ปรากฏ ผ่านไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง เริ่มมืด เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาเคาะเคาะเคาะ เหมือนเอาไม้มาเคาะข้างใต้ปึ้ง แล้วมันก็เปลี่ยนที่ด้วยนะ แล้วบางครั้งก็อยู่ที่เดิมปึ้งปึ้ง พวกผมเล่นดนตรีไทยอยู่มองหน้ากันเฮ้ยพื้นกระเพื่อมมันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวแต่ยกลอย ก็เอ๊ะ ใครมาแกล้งไงมีคนโรคจิตหรือเปล่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าครูไม่อยู่เนี่ยผมจะทำอย่างนี้คือผมเป็นคนขี้สงสัย พอมันมาเคาะเคาะเคาะเนี่ย ผมจะวิ่งลงไปดูเลยนะ วางไม้คือถ้าพี่หัวหน้าวงจะมาว่าอะไรเงี้ยช่างเขา ผมก็ขอหน่อยนะขอหน่อยนะพี่อยากจะรู้ใครมาทำเพราะว่า ก็มันกระเพื่อมแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย พอผมวิ่งลงไป มัน บางคราวนะคือไม่ได้วิ่งครั้งเดียว บางคราวก็ไม่มีใครเลยนะ นึกในใจมันเร็วมันหายไปเร็วมันไปแอบไหนผมก็มองทั่วๆเลย แล้วบ้านเนี่ยมันจะมีเสาเนี่ยนะเสาข้างใต้บ้านเนี่ย เป็น10 ต้นเนี่ย กว้างนะบ้านกว้างนะ เดี๋ยวผมจะโดยประมาณก่อน ห้องที่ไปนั่งนี่ก็ ยาวสัก8 เมตรได้ กว้างสัก5 เมตร5 เมตร ประมาณนี้นะประมาณนี้ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก อ่ะพอผ่านตรงไปเจอลงไปไม่เจออะไร การเล่นดนตรีต่อไป ก็เป็นความสงสัยอยู่ในใจนะครับ พอสักพักหนึ่ง ตอนนี้เริ่มมาหนักที่ผมอย่างที่บอกไม่มีเก้าอี้นั่งนั่งกับพื้น แล้ววันแรกเลยเป็นกระดานแล้วมีรูนะครับ ผมโดนเหมือนไม้อะมาจิ้มก้น เจ็บมากเลยนะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะเอาตามองไปกลัวตาบอดถ้ามันมาจิ้มตอนเรามองพอดีใช่ไหมครับ แต่พยายามแบบมองเฉียงเฉียงอ่ะ ก็เห็นเป็นเหมือนคนนะผู้ชายนะ แล้วได้ยินเสียงหัวเราะ <laughs> โอ้ยสนุกจังสนุกจัง ตอนนี้ผมก็ตะโกนไปว่าอย่าแกล้งนะอย่าแกล้งนะมาแกล้งเด็กมันไม่ดีนะครับอะไรเงี้ยผมก็พูดไปนะ เจ็บนะ ก็โดนทิ่มประมาณสัก 2-3 ครั้ง แต่พอช่วงหนึ่ง มันจะหายไปแป๊บหนึ่งสักพักมาใหม่ ตอนนี้ผมกล่าวว่าถ้ามันเริ่มทิ่มเมื่อไหร่ผมจะวิ่งพรวดลงไปเลย ปรากฏมันมาจิ้มผมปุ๊บผมวิ่งลงไปพรึบ ไม่มีใครครับไม่มีใคร ไม่มีใครเลยนะไม่เจอใครจริงๆนะ แล้วผมก็ดูทั่วเลยตามต้นเสาแล้วมองรอบๆผมก็วิ่งเร็วนะวิ่งแบบสุดชีวิตเลยลงบันไดเลยแทบจะกระโดดจากชั้น2ลงข้างล่างเลยนะ อันนี้คือตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนมาแกล้ง นะครับ แล้วตอนนี้ก็สงสัยใครรู้ไหมผมสงสัยไอ้คนที่ตุยอยู่ในโรงเนี่ยแหละ ว่าไอ้นี่มันอาจจะเฮี้ยนไงแล้ว งานนั้นที่ไปจำได้ว่าเขายังไม่แก่นะ เขายังเป็นเหมือน วัยรุ่นผู้ใหญ่อะ แต่ไม่แน่ใจว่า น่าจะป่วยตุยหรือลงแดงตุยอะไรเงี้ยมันอาจจะติดยาได้ นะครับเท่าที่จำได้นะ แล้วมันจะมีไม่แน่ใจว่าบ้านเดียวกันไหม หรืออีกงานหนึ่ง โดนจิ้มอย่างเงี้ยพื้นมีรูเหมือนกันนะครับแต่งานเนี้ยพอผ่านวันแรกไปเนี่ย ผมก็พยายามแบบมันเจ็บโดนผีแกล้งเนี่ยผมก็พยายามแบบ เลื่อนเครื่องดนตรีใครไม่ให้เลื่อนผมก็จะเลื่อนและวางฉงเฉียงช่างมันแล้วเอาก้นผมเนี่ยไม่อยู่ตรงรูนะครับ แล้วก็มีพี่มือระนาดหรือบางคนเขาก็นั่งตรงรูเหมือนกัน เขาก็โดนนะเขาก็โดนจิ้มเหมือนกันนะ มันเหมือนเป็นผีโรคจิตมาแกล้งนะครับ อ่ะประมาณนี้แต่เคยส่องมองข้างล่างอ่ะเห็นเป็นตัวนะเห็นเป็นตัวคน วิ่งลงไปก็ไม่มีใคร ตอนนั้นก็รู้เลยว่าเฮ้ย มันไม่ใช่คนแกล้งแล้วแล้วตอนนี้ จะไปโกรธเขาไหมมันเป็นผีอ่ะ ถ้าเป็นคุณพลคุณเอคุณพี่เอคุณองคลักษ์ คุณเรดี้เคเคมนาวาและทุกคนเจอเหตุการณ์แบบผมจะโกรธผีไหมครับ
เป็นผมไม่หาน้ำร้อนราดหรือผีหรือคนเดี๋ยวก็รู้
เป็นคุณพลจะโกรธไหม
โกรธครับ โกรธครับ ต้องอัดมันครับ
อัดมันยังไงมันนอนอยู่ในโรงอ่ะ <laughs> มันนอนอยู่ในโรง
เปิดโลงเลยครับ
<laughs> แต่มีบางงานมีรูๆอย่างนี้แล้วไอ้ที่มาแกล้งนี่เป็นพวกผู้ใหญ่ วัยรุ่นคึกคะนองพวกขี้ยาพวกบ้าๆบอๆก็มีครับ พวกนี้มันมีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นนะครับ ผมก็หนามยอกเอาหนามบ่ง ถ้าลงไปแล้วเห็นเป็นคนนะผมก็โอเคโอเคมันแกล้งผมใช่ไหม ผมก็จะแค่แถวนั้นมีไม้ผงไม้ไผ่หรือ ไม้เรียวที่ครูเขาจะเอาไว้ในไม้ป่าผีบ้างอะไรบ้าง ผมก็จะเตรียมไว้เลยนะผมเตรียมเลย คือบางงานเนี่ย นอนที่บ้านของงานสภ.ก็มีแต่บางงานพอตกดึก ก็จะมีรถ ครูก็จะจ้างมากลับโรงเรียนแล้วก็ทยอยกันกลับบ้านถ้าไม่มืดเกินแต่ถ้ามืดครูก็จะถามว่าพวกเอง จะอยู่นอนที่ห้องหรือจะกลับบ้านเอาคิดดูแล้วกันนะ แต่เป็นลูกผู้ชายไงแล้วบ้านก็ไม่ไกลกันมากก็ ที่เล่นดนตรีไทยมา4 ปีก็ไม่มีใครเป็นไรนะเดินกลับบ้านเลยเนี่ยปลอดภัยกันทุกคนนะครับ แต่เคยเจอประเภทเจอคนบ้า เจอโรคจิตก็ต้องวิ่งนะก็ต้องหนีนะ แต่ที่เคยเจอผีบนสะพานอันนั้นเล่าไปแล้วนะเรื่องผมมาหลอนๆเยอะนะครับ ก็ถ้าเจอเป็นคนมาจิ้มก้นเอาไม้จิ้มก้น ผมก็จะหนามยอกเอาหนามบ่มด้วยการจิ้มมันลงไปเลย จำได้ว่ามีอยู่บ้านหนึ่งร้องลั่นเลยนะครับ ไอตอนมันทิ่มผมผมก็ร้องลั่นเหมือนกันผมเจ็บมากเลยไม่จิ้มครั้งเดียวผมก็จิ้มมันไปเลยกะว่า มันจะตาบงตาบอดช่างหัวมันแต่ก็ยั้งนะไม่เอาแรงมากนะเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับผม นะครับ ก็เอาแค่ ลิ้นไก่หายพอ เพราะเวลามันมาจี้มันแล้ว <laughs> ใช่ไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นขำๆ <laughs> มันต้องเงยหน้าไงเงยหน้ามองไง <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ มีใครมีเรื่องอื่นเชิญนะครับ คุณพลวันนี้ขับรถไปไหน
วันนี้วิ่งกรุงเทพครับ บดินทร์เดชา ผมดูคลิปนักมายากล คนหนึ่ง เขาทะลุกำแพงเมืองจีนได้
อืม มันคือมายากลครับ
แบบ จากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกยุค ไม่
อืม
จากอีกฝั่งหนึ่งไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้อะ
มันอาจจะมีฝาแฝดก็ได้
มันเหนือมายา มันเหนือมายากลน่ะ
ไม่เคยคิดไหมว่าอ๋องี้ ยุคนี้มันอาจจะมีคนที่ตัวเท่ากันแล้วก็ใส่หนังเทียมที่เป็นหน้ามันนะเข้าใจเนาะแล้วก็ทำเหมือนเลย ใส่ชุดเหมือนกัน คือที่คุณพลเห็นมันอาจจะ
ไม่ไม่
หลบเข้าไปในกำแพงแล้วอีกตัวจริงอีกคนอาจจะอยู่อีกด้านนึงก็ได้
ไม่ ไม่ใช่อันนี้มันถ่ายให้เห็นเลยว่าเดินออกมาจากกำแพง ถ่ายให้เห็นจะชัดเลย
อย่าไปเชื่อมันมาก
เพราะว่าได้อะไรอะ
มันจะมีแผ่นอะไรไม่รู้อ่ะ
อภิ ญญาห้าเลย
อืม
อภิญญาห้าสามารถทะลุกำแพงได้
อ๋อล่องหนหายตัวใช่ไหม เสียเอจะขึ้นมาเล่าเรื่องผีไหมเชิญนะครับเสียเอ
ใช่ใช่ครับ
เสียเอแมคโคร
มายากลมันก็คือมายากล
เออ
บางทีพวกนักมายากลมันก็ทำแบบเหลือเชื่อเหลือเชื่อมากจาก เหมือนอย่างเดินในน้ำอย่างเงี้ย ที่ผมดูนะ มันก็สุดยอดเลย
มายาก็คือเรื่องหลอกลวงนะครับผม แล้วเห็นไหมปัจจุบันน่ะในตอตอในแอปฟ้าในอะไรต่ออะไรมันจะมีบางคนมาเฉลยมายากลน่ะเห็นไหม ที่เราเคยดูตั้งแต่เด็กๆยันโตแล้วมันทำได้ไง มันมาเฉลยให้ดูอ่ะเห็นไหม มันก็ไอ้ ผมยอมรับคนคิดนะจริงไหม คนคิดเนี่ยเก่ง มันเป็นอัจฉริยะนะครับด้านการออกแบบความคิด
มันมี มันมี มันมีคนเฉลยที่ว่าปลุกเสกพระให้ลอยขึ้นมามันก็ทำได้มาที่แล้วคนที่คนมาทำให้ดูว่าเนี่ยมันทำอย่างนี้อย่างนี้เขามาเฉลยให้ดูว่าอย่าไปเชื่อมันทำอย่างนี้เขามีคนที่เก่งๆที่เขา
อืม
เป็นอยู่อะไรคล้ายๆเหมือนกับคณะตลกนะ
อืม
<laughs> แล้วมาทำให้ดูเนี่ย
คุณ คุณไอเดย์ขึ้นมาคุยได้ครับคุณไอเดย์พิมพ์บอกว่า
ว่ามาทำยังไง
ผมไม่แน่ใจว่าผีหรือไม่เห็นในกล้องไลฟ์สดครับผม แต่วันนี้มีอยู่คลิปหนึ่งวัดอะไรไม่รู้เขาบอกว่าช่วงออกพรรษาแล้วมีคนถ่ายภาพเนี่ย แล้วก็มีเหมือนเปรตตัวใหญ่เลยยืนค่อมรถไว้ แต่ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นการวาดขึ้นมานะวาดในโปรแกรมอะไรบางอย่างนะ แต่เขาบอกไอ้ภาพนี้มันเหมือนเกิดขึ้นหลายปีแล้วแล้วเพิ่งเอาให้คนมาดูกันนะครับ ผมว่าไม่ใช่เปรตอ่ะมันดูแล้วมัน เหมือนใช้ Photoshop หรือในแอปวาดรูป
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณไอเดย์ คุณไอเดย์ มีเรื่องผีอะไรครับเชิญเล่าให้ฟังครับ
ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นผีหรือเปล่า
อืม
ว่าผมไลฟ์สดกับน้องๆเขา
ครับ
น่าจะเมื่อคืนนี้แหละ
คุณไอเดย์มีช่องในตอตอไลฟ์สดด้วยใช่ไหมครับ
ผมถือกล้องอยู่ เป็นพูดคุยกับน้องๆเขามากกว่า
อ๋อครับผม แล้ว เห็นอะไรยังไงครับผม
เป็นสองคนสามคนนี่แหละ ช่วงเวลาน่าจะเป็นสักประมาณ3 ทุ่มนี่แหละ3 ทุ่ม4 ทุ่มประมาณนี้แหละ กำลังไลฟ์ แล้วผมมือถือผมถือกล้องอยู่ไง
อืม
ข้างซ้ายถือกล้อง ก็นั่งคุยไป ก็ผมสังเกตว่าเออ เหมือนมันมีคนนะเดินผ่านอะ มันผ่านไปประมาณสองคน
อืม
ก็ไม่แน่ใจผมก็ต้องถาม
อันนี้ไปถ่ายทำที่ไหนครับผม
ในไลฟ์อยู่แล้วว่าเห็นไหม
ไปถ่ายทำกันที่ไหน
ไม่ ผมนั่งอยู่ที่บ้านผมนี่แหละ
อืม
เหมือนอาจารย์โชคจำตำนานพระเสาร์ได้ไหมบ้านผมติดป่าช้า
อืมฮึ
นั่นแหละ แล้วทีเนี้ย ประเด็นคือข้างหลังผมอ่ะ ผมใช้ผ้า ไอ้ทึบๆหน่อยอะ
ครับ
กันไว้ข้างหลัง อืม ถ้าผ้าถ้าคนเดินผ่านผ้ามันต้องไหว
อืมฮึ
แต่มันไม่ไหว แล้วเห็นลักษณะคนเดินเลยอะ ปุ๊บไปผมก็มองหันหลังกลับไป ไม่มี มองซ้ายมองขวาก็ไม่มี
อืม
ก็ยังถามเด็กเด็กๆในไลฟ์ว่าเออเห็นคนเดินผ่านไหมเพราะว่าไม่มี เราคิดว่าเอ๊ะเราตาฝาดหรือเปล่า เลยไม่แน่ใจไงว่าเอ้ยเราเห็นอะไร
อืมฮึ
จะได้มาเปิดย้อนดูไหมครับ มันย้อนหลังได้ ตอนที่ไลฟ์อ่ะ
เห็นในกล้องไงประเด็นน่ะเลยเราเลยถึงว่าเออมันไม่แน่ใจว่าเราเห็นอะไร
ไลฟ์ต่อต่อเขาจะบันทึกไว้อะ
แต่เห็นแน่ๆอะว่าเราอยู่จอใหญ่
ในไลฟ์ต่อต่อเขาจะบันทึกไว้อะได้โหลดขึ้นมาดูไหมหรือเข้าไปดูไหมมันดูได้
ครับผมเป็นแขกรับเชิญครับ
อืม
แขกรับเชิญของน้องๆเขา
อืมฮึ
สามจอก็ใหญ่อยู่นะ ไม่เล็ก หรือว่าเห็นอะ
คนอื่นเห็นไหมคนอื่นเห็นไหม
ผมว่าตาไม่ฝาด ฮะ
คนอื่นๆเห็นไหมครับ
ผมถามแล้วเขาบอกว่าไม่เห็น
อืม เห็นแบบ
ไม่ได้เห็นคนเดียวนี่แหละ
อืม แต่เรื่องผีนี่ ถ้าจะปรากฏให้ใครเห็นบางครั้งเห็นแค่คนเดียว อยู่เป็นร้อยเป็นพันถ้าจะให้เห็นคนเดียวก็เห็นคนเดียว
แต่แปลกไงปกติก็ ถ้าจะเห็นก็เห็นตาเนื้อไปเลยใช่ป่ะแต่ทีนี้มันเห็นในกล้องเงี้ย
อืม
เราถึงว่ามันไม่แน่ใจ
อืม
เคสนี้ก็เลยด้วยงงไงว่า คืออะไร
ครับ และในส่วนตัวของคุณไอเดย์จะสรุปไหมว่าใช่หรือไม่ใช่
เราสรุปไม่ได้ไง ว่าปกติจะเห็นไง
อืม
ถ้าเห็นก็คือเห็นไปเลยแต่ว่าเคสเนี้ยเราไม่เคยเจอไงว่าเออ เราเห็นผ่านกล้องเนี้ย
ครับ
ไม่ ไม่แน่ใจไง ถึงว่าฟันธงอะไรไม่ได้ ก็อย่างที่ว่าตอนที่อยู่เชียงใหม่ว่าทำงานรปภ
อืม
อันนั้นเห็นตาเนื้อ ก็เห็นแบบ เลือนหายคาตาไปเลยเออนั่นอะจริง แต่ถ้าเคสอย่างเงี้ย ผมเลยถึงว่าไม่มั่นใจไงเพราะมันอยู่ในไลฟ์ไง
อืม
แล้วก็ตั้งกล้อง จับเนี่ย คนอื่นเขาไม่เห็นแต่เราเห็นอยู่คนเดียว
อืม
คือเดินผ่านไปสองคนปุ๊บปุ๊บแล้วก็มองตาม ไม่มี
อืม ครับผม ก็เป็นเรื่องที่คุณไอเดย์เขาเห็นแวบๆนะครับ อ่ะผมขอแทรกเสริมเรื่องนี้แล้วกัน ที่บ้านนครปฐมเนี่ยแหละ บ้านแม่ผมเนี่ยแหละตอนนั้นผมก็อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ มันจะมีอยู่บางคืน น่าจะเป็นช่วงวันโกนวันพระนะ ผมจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินขึ้นเดินลงบันได เป็นบันไดไม้ ผมก็ตื่นมาเอ๊ะใครคือพอตอนนั้นคือผมนอนแล้ว ห้องผมจะอยู่ชั้นล่าง ผมก็เอ๊ะน้องชายหรือใครพี่สาวก็ไม่น่าจะอย่างนี้เขาไม่เดินเร็วไม่ทำเสียงดัง แต่ก็นึกถึงน้องชายหรือว่ามัน อายุกับผมน้อยกว่าผม2 ปี ตอนนี้มันก็เดินขึ้นเดินลงสักพักหนึ่งเงียบไปสักพักมาอีกแล้วผมจะหลับจะหลับเอามาปลุกผมอีกแล้ว ผมก็เลยเดี๋ยวครั้งนี้ คือก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยพอใจและงัวเงียมันจะมาอะไรของมันเดินขึ้นเดินลง แรง แต่ความรู้สึกก็รู้สึกว่าเฮ้ย เสียงที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงมันเหมือนสองคน แต่มีอย่างนี้คือน้องชายผมอ่ะคนเนี้ย มันเคยทำงานอยู่ยูนิฟโรงงานยูนิฟนะ แล้วบางครั้งดึกๆแล้วมันอาจจะชวนเพื่อนมา แบบ สังสรรค์ในห้องมันแต่ไม่ได้แบบกินเหล้าแล้วนะอาจจะมาทำธุระหรือมาธุระแป๊บนึงอะไรต่ออะไรแล้วก็ไปอะไรเงี้ยนะครับ นานๆทีนึง ช่วงหนึ่งผมก็จะบอกว่าเอ้ยอย่าพาใครมาเพราะว่าผมนอนอยู่ผมไม่รู้จักเพื่อนมันไงไม่เคยรู้จักเดี๋ยวผมจะนึกว่ามันเป็นโจรเป็นอะไรใช่ไหม เรา แล้วก็บอกมันว่าบ้านไม่ใช่บ้านแบบใครไปใครมาแล้วบางครั้งมันก็ไว้ใจคน เปิดประตูเพื่อนมาบอกรู้จักนิสัยอ่ะ แต่มันก็เหมือนไว้ใจอะว่าพวกนี้คงไม่ขโมยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ในห้องทำงานผมจะล็อกไว้เลย อยู่ไม่อยู่ผมก็ล็อกไว้เพราะว่า เดี๋ยวกลัวอุปกรณ์ด้านแต่งเพลงเครื่องดนตรีหาย จะมีเครื่องดนตรี ปรากฏผมก็คิดในใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันขึ้นลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปต่อว่ามันนะ เพราะ 2-3 ครั้งแล้วผมไม่ไหวแล้วผมนอนก็ตื่น พออีกคราวหนึ่ง ผมรีบเปิดประตูห้องชั้นล่างออกไปมองดู เงียบกริบ เงียบกริบ แล้วบางคราวก็เริ่มค่อยๆเดินขึ้นไปห้องน้องชายมันไม่ได้ล็อก บางช่วงมันไม่ได้ล็อกก็เปิดประตูเข้าไป อ้าวมันนอนเงียบๆอยู่นะ ตอนนี้ก็อ้าวสิมันใครจะเจออย่างเงี้ยอยู่ช่วงหนึ่งนี่ จะเป็นช่วงไอ้วันโกนวันพระนั่นนะมันจะมาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ จะมีบางครั้งก็ได้ยินเสียงผู้ชายเหมือนหัวเราะกันสองคน หัวเราะกันคึกครื้นนะครับผมก็เฮ้ย คือมันอารมณ์ดีนะ จะบอกทุกคนว่าบางคนตุยไปเป็นผีเนี่ย ยิ่งอาจจะตุยใกล้ๆกันนะมีเพื่อนเนี่ย มันก็มีความสุขของมันนะมันก็คุยกันหัวเราะพอดีผมได้ยินนะ แต่ไอ้ตรงมาวิ่งแล้วทำเสียงดังเนี่ย พอผมรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตผมเนี่ยมันเดือดร้อน ผมก็จะเริ่มสวดมนต์อธิษฐานจิตบอกกล่าวอะไรๆ และจำได้ว่า ถ้าเจอเรื่องผีอะไรพวกนี้โดยมากผมจะไปองค์พระปฐมเจดีย์ จะไปทำบุญจะไปตักน้ำมนต์ คือตอนนั้นที่วัดรู้สึก เคยไปเที่ยวกันไหมจะเป็นแบบพลาสติกอ่ะ เป็นเจดีย์นะครับผม เดี๋ยวถ้าอยู่หลังตู้เย็นป่ะไม่รู้เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูแล้วกัน นะ ก็จะไปขอน้ำมนต์มานะครับหรือตอนนั้นอาจจะเป็นหรือผมเอาอะไรเอาถุงหรือเอาขวดไปใส่ขอพระอาจารย์อย่างเงี้ยนะ ในตรง ด้านทิศเหนือจะมีเขาเรียกว่าวิหารพระร่วงโรจนฤทธิ์ก็จะมีพระอยู่นั่งทางเข้าไปแล้วก็อยู่ด้านขวาท่านก็จะมีธรรมาสน์ขึ้นไปนั่งแล้วก็โยมมาถวายสังฆทานท่านก็จะพรมน้ำมนต์อะไรเงี้ย โดยมากผมก็จะไปขอตรงเนี้ยนะ ขอตรงนี้ขอแบ่ง ไปทำบุญ ก็โดยสไตล์ผมจะเอาน้ำมนต์พวกนี้มาพรมเลยนะครับทั่วเลยบันไดแล้วก็ เริ่มสวดมนต์แล้วถ้าเกิดตอนนั้นมีพระอาจารย์ที่เคยบวชเณร ยังคุยกันอยู่ก็จะบอกท่านบอกหลวงพี่หลวงพี่ ช่วยหน่อยครับตอนนี้ผมนอนไม่หลับ เนี่ยมันมีผีวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดเนี่ย ก็คือขอบุญบารมีท่านช่วย ท่านจะมีคาถาอะไรเงี้ย แต่คนเราถ้ามีครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านจะช่วยเราได้ไงนะแต่พอหลังจากนั้นผมก็บอกมันมีอยู่อย่างนะครับบอกทุกคนนะผีเนี่ยนะ เราคุยกับเขาดีๆ เอาไม้นวมก่อนนิ่มๆก่อน ผมก็คุยนิ่มๆแล้วก็ขู่ก็มีนะแบบเอ้ยจะเกิดยังมากวนเนี่ยทำให้ผมไม่หลับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้แบบมาตรการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะครับอาจจะปล่อยกิฟเฟ่นถล่มก็ได้นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่ใช่อันนี้ปราบผีไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ <laughs> ไอ้ที่ถล่มครับบ้านก็หายไปด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะหลังจากนั้นมันเงียบไป แต่นานๆครั้งก็ยังรู้สึกเหมือนมันยังอยู่ แล้วก็ มีอยู่บางช่วงเนี่ยเดินหรือทำผมชอบอยู่แบบนักแต่งเพลงผมเป็นนักแต่งเพลงบรรเลงอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ค่ำๆมืดๆเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีอะไรต่ออะไร มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับพอเริ่มโพเพ คือบ้านผมจะอยู่ข้างๆบันได นะครับจากล่างขึ้นบนเนี่ยมันจะอยู่ ขนานกันนะ มันจะมีทางเดินประมาณสัก เมตรกว่าๆให้เดินไปสวนกันได้สองคนประมาณนี้นะ ก็ มันจะมีบางช่วงที่ จู่ๆก็ขนลุก ขนเนี่ยอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาเองมันเหมือนมีวิญญาณหรือมีอะไรแล้วก็บางครั้งก็ เหมือนมีอะไรจ้องมอง พอมองขึ้นไป มันสัมผัสได้มีผีอยู่ แต่มีบางคราวผมอธิษฐานจิตขอเห็นมองขึ้นไปผู้ชายสองคน นะครับก็เอ๊ะก็แปลกใจนะ เจ้าที่เจ้าทางให้สองคนนี้มาอยู่ได้ไงใช่ไหม ก็หลังจากนั้นก็บอกทุกคนด้วยนะพยายามอธิษฐานบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะแล้วก็แผ่บุญแล้วก็ทำบุญให้เขาด้วย เหมือนแบบ เราจะไปรบกวนทำให้ท่านแบบทำงานทางโลกทิพย์ทางโลกผีใช่ไหม แล้วก็เจ้าที่ช่วยหน่อย วิญญาณสองตนนี้ไม่อยากให้อยู่บ้านนี้ ช่วยไล่ออกไปหรือเชิญไปหน่อย ก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะเงียบลงนะครับเงียบลง ก็นอนหลับสบายไม่มีอะไรมากวน แต่ถ้าใครเคยเจอบางครั้งผีเนี่ยนะ คุณไม่ต้องเห็นนะ จิตมันจะบอกเองว่า ทำไมเรา กลัว ทำไมเราขนลุก แต่ณวันนั้นผมจะเป็นอย่างนี้ว่าผมเหมือนป่วยด้วยไม่สบาย ช่วงชีวิตหนึ่งเคยเป็นวัณโรค เกือบ2 ปีไม่รู้ตัวนะครับ เกือบรู้สึกว่าเกือบจะตุยแล้วหายใจเริ่มไม่ไหวเดินหอบแล้วก็ ลมหายใจนี่เหม็นมากเลยไปคุยกับใครเนี่ยเขาจะเบือนหน้าหนีว่าอุ้ยเหม็นจัง ผมก็ไม่รู้ตัวนะเราก็แปรงฟันทุกวันกินข้าวเสร็จก็แปรงฟัน แล้วบางครั้งเอามือแบบ นะ ก็เฮ้ยเริ่มเหม็นนะ แต่ก็ยังไม่คิดมากอีกก็ออกกำลังกายฟิตอะไรต่ออะไรเริ่มนอนเร็วขึ้นมันไม่หายนะถ้าเป็นวัณโรคนะต้องไปหาหมอกินยานะครับ ถึงจะหาย กินยาไป10 เดือนอดบริจาคเลือดไป8 ครั้งได้ นะก็ป่านนี้ครบ100เกิน100ไปแล้ว เลยช้าไปมันเป็นวิบากกรรม สวัสดีคุณแอนนินรจันทร์ครับสวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะเรื่องผมตอนนี้ก็เล่าประมาณนี้ก่อนมีใครจะคุยเรื่องอะไรครับ